แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้พิการ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ รัฐบาลเปิดแหล่งกู้ยืมเงินสำหรับคนพิการ และผู้ดูแลผ่านแอป DepFund แบบไม่มีดอกตั้งแต่ หกหมื่น ถึง หนึ่ง ล้านบาท อัปเดตล่าสุดจากนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยว่ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม พัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับบริหารจัดการเงินกู้ยืมคนพิการ เพื่อเป็นแนวทางให้คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ โดยไม่มีดอกเบี้ยนะคะ การกู้ยืมเงินกองทุนแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง การกู้รายบุคคลรายละไม่เกิน หกหมื่น บาท หากผู้ประสงค์จะยืมเงินกู้เกินกว่าวงเงินที่กำหนด ให้มีการพิจารณาเป็นรายบุคคลและไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สอง การกู้รายกลุ่ม กลุ่มละไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท โดยต้องผ่อนชำระคืนภายในระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปี ไม่มีดอกเบี้ย ทั้งนี้แอปพลิเคชันกู้ยืมเงินคนพิการหรือ DepFund ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิด เพื่อให้คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการสามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้อย่างรวดเร็ว โดยสามารถรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android และสามารถเข้าใช้งานผ่าน Digital ไอ ดี นอกจากนี้นะคะยังสามารถตรวจสอบผลการอนุมัติ การกู้ยืมเงิน ตรวจสอบยอดคงเหลือ และประวัติการชำระเงิน โดยสามารถชำระหนี้ที่กู้ยืมผ่าน คิว อาร์ Code ได้ด้วยนะคะ ผู้พิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่ประสงค์ที่ประสงค์กู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุนสำหรับประกอบอาชีพ ก็สามารถยื่นคำร้องได้ผ่านทางเว็บไซต์ อี ฟันด์ ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเข้าไปตรวจสอบสถานะการกู้ยืมเงินได้ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานคร หรือศูนย์บริการคนพิการจังหวัดและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพมจ.จังหวัดนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยมีคนพิการที่จดทะเบียน สองล้านสองแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของประชาของประชากรไทยทั้งหมด ข้อมูลในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด นะคะ มีคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่ใช้บริการกู้ยืมเงิน เพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพจำนวน สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบหก ราย มีวงเงินกู้ยืมรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมนะคะ สำหรับผู้พิการให้กู้ยืมเงินไม่มีดอกเบี้ย สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ อัปเดตข่าวดีนี้ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด